สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับผมช่วงนี้ผมก็ถ่ายทำนอกสถานที่รัวๆเลยนะครับผมเนื่องจากมาทำธุระที่ภาคอีสานนะครับผมใครที่อยู่ภาคอีสานก็ทักทายกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมครบ 10,000 ไลค์ 10,000 คนติดตามแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับเดี๋ยวรอนะครับผมกิจกรรมแจกของรางวัล ทุกท่านนะครับผมในช่องทางแฟนเพจของผมนะครับน่าจะเป็นประมาณเดือนหน้านะผมฉลองครบ 10,000 ซับนะครับผมเดี๋ยวได้เป็นวันไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีในคลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ วันเสาร์นะครับผมเวลาเดิม 6 โมงเย็นเจอกันได้ในช่วงดูดวงฟรีนะครับไลฟ์สดยังไลฟ์ในช่องทางเฟซส่วนตัวของผมอยู่นะครับที่จะลงเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวตอนที่ทำแจกของรางวัลจะไปแจกในแฟนเพจแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปไลฟ์สดกันในแฟนเพจนะครับฝากติดตามแฟนเพจของช่องทาโร่วิตุลกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันนะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแยกการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมทำนายกันเลยนะสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมดวงความรักของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นะครับผมเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับผมขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดในวันพุธกลางวัน ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับผม ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะสำหรับดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมช่วงนี้นะครับผมความรักของคุณนะช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมก็ถือว่ายังรักกันดีอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าคนรักของคุณหรือกระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะผมอาจจะมีคนรักเก่ามาเกาะแกะกวนใจแล้วผมมากวนใจทำให้เกิดความสั่นคลอนกับความรักขึ้นมาได้นะผมถึงแม้ว่าคุณจะมีความมั่นคงมั่นใจกับความรักซึ่งกันและกันดีอยู่ก็ตามนะผมแต่เพราะว่าดวงความรักของคนมีสำหรับคนมีคู่สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้เนี่ยดวงความรักคุณค่อนข้างจะเปิดนะครับผมค่อนข้างจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือไม่ก็คู่ของคุณนะครับผมทำให้อาจจะมีปากเสียงกันได้นะผมจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเสน่ห์มากเกินไปหน่อยนะผมและก็อาจจะมีคนรักเก่ามาเกาะแกะนั่นแหละครับผมทำให้อาจจะเกิดปัญหาแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างจะใหญ่โต พอสมควรเลยนะแล้วปัญหาเนี่ยมันน่าจะมาส่งเขามาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนแล้วนะครับผมและก็ต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสสำหรับชาวพุธกลางวันเลยนะผมอาจจะมีเรื่องที่จะต้อง มีปากมีเสียงกันเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของอารมณ์กันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคู่ของคุณหรือกระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะช่วงนี้ดวงจะเปิดนะครับผมมีคนเข้ามาลุมล้อมมากมายนะโดยเฉพาะคนเก่าเนี่ยไล่ยังไงก็ไม่ไปทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหากันขึ้นมาได้นะผมแต่สุดท้ายแล้วปัญหาจะผ่านพ้นไปนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่3เกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าอะไรที่เข้ามาพัวพันหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าเสน่ห์มากเกินไปของคุณหรือของคู่รักก็ตามนะผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมประมาณกลางๆเดือนนะครับผมความรักของคุณก็จะกลับมามั่นคงกันดีอีกครั้งหนึ่งอาจจะทะเลาะกันใหญ่โตนะแต่จะไม่ถึงขั้นที่จะบอกว่าแตกหักกันนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วคุณกับคนรักของคุณจะกลับมาดีกันได้แล้วก็กลับมามีความรักมั่นคงกันได้เช่นเดิมนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับว่าดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับ ขอดวงความรักนะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะเนื่องจากการมีปากเสียงของคุณในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่โตและก็หนักหนาสาหัสมากพอสมควรทำให้คุณมีลักษณะของการที่เหน็ดเหนื่อยและหวาดระแวงกับความรักมากพอสมควรนะครับผมค่อนข้างจะเหนื่อยนะเหนื่อยกับการทะเลาะนะครับผมเหนื่อยกับการทะเลาะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคู่ของคุณเนี่ยทำตัวแบบว่าไม่น่าไว้วางใจเอาซะเลยนะผมแต่สุดท้ายแล้วนะคู่ของคุณเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมจะค่อยๆจะสงบศึกซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะอันนี้ก็อย่างที่บอกแล้วมันเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะครับผมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะแต่ถ้าว่าใครที่มันออกมาตรงกับไพ่ตามที่ไพ่ทำนายนะผมถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3โดยเฉพาะกับคนเก่าเนี่ยเข้ามาพัวพันนะสุดท้ายแล้วนะผมให้มันผ่านต้นเดือนที่คุณจะทะเลาะกันแบบหนักๆให้ไปให้ได้ก่อนนะครับผมและอะไรต่างๆจะดีขึ้นนะครับผมพายุจะสงบลงนะและทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับเข้ามาสู่สภาพที่ปกตินะถึงแม้จะมีความหวาดระแวงความเหนื่อยความอะไรต่างๆหลังจากที่คุณทะเลาะกันมาอย่างหนักหน่วงก็ตามนะผมแต่ความรักของคุณก็จะไปกันข้างหน้าได้อย่างดีขึ้นนะครับผมในช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอกับปัญหามรสุมนะขอให้มันผ่านต้นเดือนไปให้ได้ก่อนนะครับผมและสุดท้ายแล้วศัตรูจะพ่ายแพ้ทางนะครับผมศัตรูจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองกันไปเองนะผมไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่มาเกาะแกะคุณหรือคนรักของคุณก็ตามนะผมสุดท้ายแล้วคุณกับคนรักก็จะกลับมารักกันหวานชื่นดีดังเดิมนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม ถ้ายังไงถ้ามันเป็นตามที่ไพ่ทำนายก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้คุณพัดผ่านมรสุมแล้วก็คนที่เข้ามาพัวพันหรือมาเกาะแกะคนรักคุณเนี่ยขอให้เขาแพ้ภัยตัวเองไปตามที่ไพ่ทำนายออกมาด้วยนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับต่อไปนะผมมาดูคนที่มีคนคุยสำหรับชาวพุธกลางวันกันบ้างนะผมว่าดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมขอดวงความรักของคนที่มีคนคุย ที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาความรักของคุณไม่ค่อยจะมั่นคงเอาซะเลยนะผมอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องอยู่ไกลกันไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันมากพอสมควรนะสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นะครับผมทำให้เกิดความปั่นป่วนมากพอสมควรระหว่างความรักของคุณกับเขานะผมเกิดความลังเลแล้วก็ไม่ค่อยจะมั่นคงเอาซะเลยนะผมในบางคนอาจจะต้องวิ่งไปวิ่งมาระหว่างคุณกับงานก็เป็นไปได้นะผมไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะผมทำให้คุณต้องปรับจิตปรับใจแล้วก็ต้องใช้ความใจเย็นในการคบหากันมากพอสมควรจนในบางครั้งเนี่ยเกิดความลังเลขึ้นมาในใจเลยนะครับว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะกับคนที่กำลังโฟกัสหรือคนที่กำลังคุยกันอยู่ในช่วงประมาณปลายเดือนเมษาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภานะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภานะผมเขากลับกลายเป็นมามีเวลาให้คุณได้มากขึ้นนะครับผมความปั่นป่วนความไม่แน่นอนจะค่อยๆหายไปนะผมเขาจะมาทำตัวแบบว่าค่อนข้างจะเป็น The Sun ให้คุณก็น่าจะมาเป็น10ถ้วยให้คุณนะจะทำให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นนะทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขได้ดีมากขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมคนที่ทำตัวไม่ชัดเจนจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะครับผมและจะทำให้คุณมีความสุขมีความรู้สึกดีๆกับความรักได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ประมาณกลางๆเดือนนะจะมีข่าวดีรอคุณอยู่นะผมจะมีข่าวดีรอคุณอยู่ถ้าคุณยังไม่ชัดเจนกับเขานะผมหรือมีความปั่นป่วนมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามนะผมเขาจะอาจจะมาชัดเจนกับคุณแล้วก็อาจจะมาขอคุณคบเป็นแฟนก็เป็นไปได้ในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะแต่จริงๆสัญญาณมันจะมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะเขาจะกลับมาทำตัวดีขึ้นชัดเจนกับคุณมากขึ้นแล้วก็ให้เวลากับคุณมากขึ้นและอาจจะมีข่าวดีกับคุณนะครับผมสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะชัดเจนได้มากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับ ต่อไปนะผมมาดูไพ่ประกบกันบ้างนะผมสำหรับชาวพุธกลางวันว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับผม สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมเขาจะวางแผนอนาคตร่วมกันไปกับคุณเลยนะผมจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่เล่นกับคุณแน่นอนหลังจากที่คุณปั่นป่วนแล้วก็ลังเลกับเขาเลยนะจนไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนแต่อยู่ๆจะกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับผมและคุณจะเห็นสัญญาณว่าเฮ้ยเขาจะทำตัวน่ารักกับคุณนะครับผมจะมีการพูดกันถึงอนาคตว่าจะเอายังไงจะวางแผนกันยังไงจะไปยังไงกันต่อดีนะผมและคุณจะมั่นใจกับเขาได้มากขึ้นแล้วก็ความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แบบรวดเร็วซะด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีลักษณะของการที่มองกันไปในอนาคตได้ร่วมกันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนที่ชัดเจนกันได้มากขึ้นแน่นอนนะครับผมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผม ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับต่อไปนะผมมาดูชาวโสดกันบ้างนะผมสำหรับชาวพุธกลางวันว่าดวงคนโสดของคุณจะเป็นยังไงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับขอดวงความรักของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวัน ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผม สำหรับดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมสำหรับชาวโสดเนี่ยดวงความรักของคุณจัดว่าไม่ดีเอาซะเลยในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมใครเข้ามาก็ทำให้คุณเจ็บปวดและผิดหวังเอาซะบ่อยๆนะผมและก็ออกมาแนวแบบว่าเจ้าชู้ไก่แจ้นะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่มาแบบหมาหยอกไก่แล้วผมแล้วก็ไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่นะผมเขาคบคุยกันไปเดี๋ยวจะจับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นหรือไปมีคนอื่นหรือมีกระทั่งมีเจ้าของอยู่แล้วก็ตามนะผมแต่เขาเป็นผู้หญิงก็ตามนะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาคุยกับคุณเขาไม่คุยแค่คนเดียวนั่นสิครับพอคุยไปสักพักหนึ่งเอาคุณรู้แล้วว่าเขามีการคบซ้อนคบเผื่อเลือกนะผมทำให้คุณค่อนข้างจะเจ็บปวดค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็เฟลกับความรักมากๆในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะกลับกลายเป็นทิศทางกลับมาหาคุณซะอย่างนั้นนะครับผมคุณจะเจอกับคนที่คุณค่อนข้างจะคุยได้ถูกอกถูกใจนะและก็อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะครับผมดวงความรักค่อนข้างจะเปิดนะและค่อนข้างจะมีคนที่โฟกัสด้วยนะแล้วคุณจะไม่ได้โฟกัสแค่คนเดียวซะด้วยนะผมเหมือนคุณเอาคืนนะครับผมในช่วงของปลายเดือนเมษายนที่คุณเจ็บปวดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใครเข้ามาก็ไม่จริงจังใครเข้ามาก็ไม่จริงใจมาช่วงต้นเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นช่วงเอาคืนของชาวพุธกลางวันนะผมคุณจะคุยกับใครหลายๆคนมั่งนะครับผมแล้วคุณจะค่อนข้างที่จะแต่จะมีคนที่คุณโฟกัสนะครับผมจะมีคนที่คุณรู้สึกแบบเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นนะครับผมในช่วงปลายเดือนในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมดวงความรักค่อนข้างจะเปิดจะเป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับความรักมากๆนะผมและก็อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คนก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวพุธกลางวันอาจจะเป็นช่วงเอาคืนของชาวพุธกลางวันนะครับผมแล้วก็จะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า1คนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่หนึ่งในนั้นจะมีคนที่คุณรู้สึกแบบว่าถูกชะตาด้วยเป็นอย่างมากครับผมจะเป็นคนที่คุณคุยได้แบบคุยได้แทบจะทุกเรื่องคุยได้ทั้งวันทั้งคืนนะผมบางทีคุยกันแบบว่าข้ามวันข้ามคืนเลยก็เป็นไปได้นะผมดวงความรักจะเปิดนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันสำหรับคนโสดนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมแล้วก็เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะคุณจะเริ่มขมวดปมนะครับผมคุณจะรู้ว่าควรที่จะคุยกับใครหรือควรที่จะคบหากับใครนะผมอาจจะมีคนที่ค่อนข้างจะจริงจังจริงใจแล้วก็มองไปในอนาคตร่วมกับคุณนะครับคล้ายๆกับคนที่มีคนคุยเลยนะครับผมอาจจะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ถูกชะตานะครับผมและก็น่าจะถูกชะตามาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะผมและคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะผมค่อนข้างจะดูเป็นผู้ใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาว พุธกลางวันนะผมเตรียมตัวรับมือได้เลยนะดวงความรักของคุณจะเปิดและคุณจะเจอคนที่ใช่ได้ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับชาวพุธกลางวันนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม สำหรับชาวพุธกลางวันนะครับผมดวงความรักของคุณจะมาแบบปุบปับกระทันหันเลยนะผมมีเกณฑ์นะครับผมที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่เลยนะจะไม่ได้มาแบบว่าค่อยๆคบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมจะมาถึงแล้วก็จะมาทุ่มเทให้คุณเลยนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมาเป็นแบบสายเปย์ให้คุณคนหนึ่งเลยนะผมจะเป็นคนที่มีภาพของการเป็นผู้ให้ค่อนข้างจะสูงนะถ้าเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาทุ่มเทความรักให้กับคุณแบบมากมายมหาศาลเลยนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูอ่อนหวานเรียบร้อยนะผมดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะผมถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ออกแนวเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีความสุภาพสุขุมนะครับผมแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่นะผมดูเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยนะผมจะเป็นผู้ชายนิ่งๆนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความทุ่มเทให้คุณมากไม่ใช่น้อยแล้วก็จะมาแบบปุบปับกระทันหันเลยนะผมที่สำคัญอย่างที่บอกแล้วว่าดวงความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวนะผมแต่หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่ถูกใจกับคุณมากๆแล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีความทุ่มเทแล้วก็ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นสายเปย์คนหนึ่งก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวพุธกลางวันเนี่ยดวงความรักจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะสำหรับชาวโสดคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะผมจะมีมาให้คุณได้เลือกเลยหลังจากที่คุณไปเป็นตัวเลือกให้เขามานะผมหลังจากนั้นดวงชะตาจะพลิกกลับคุณจะเป็นฝ่ายเลือกและหนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณแบบรุนแรงเลยนะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็จะมาแบบว่ากระทันหันมาแบบฉุกเฉินเลยนะมาแบบที่ไม่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยแล้วก็ค่อนข้างจะมาแล้วก็มาทุ่มเทความรักให้กับคุณเอาซะมากๆซะด้วยนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางวันสำหรับคนโสดนะครับ ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวพุธกลางวันเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ